สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกันกับครูน็อตนะครับ วันนี้อยู่ในคลิปวิดีโอที่เราจะพูดถึงเรื่องของ square root กันครับว่าเอ๊ะ square root เนี่ยมันมีที่มาเป็นยังไงนะครับ มันมาจากไหนนะครับ ถือว่าเป็นการทบทวนสำหรับพี่ม สาม เนาะแล้วก็เป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับสำหรับน้องม สอง นะครับ เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สองนะครับที่เราจะได้เรียนในชั้นม สอง แต่จะเป็นเรื่องแรกนะครับที่เราอาจจะได้เรียนในของคณิตศาสตร์เพิ่มเติมของม สาม นะครับ อันนี้ก็สุดแท้แล้วแต่โรงเรียนด้วยนะครับ ว่าโรงเรียนไหนจะจะจัดเร็วจัดช้าจัดอันดับแรกหรืออันดับสองนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโรงเรียนนะครับ แต่ในของโรงเรียนของเราเนี่ยนะครับก็จะจัดเรื่องนี้นะครับเป็นลงเป็นเรื่องแรกเลยนะครับผมอ่ะนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาพวกเราไปดูกันในชีตเลยนะครับ ในชีตนะครับหน้าแรกที่พวกเราจะได้เจอกันเลยก็คือหน้านี้ครับผมเขาก็จะอธิบายในเรื่องของวัตถุประสงค์ในการเรียนรู้ครับทุกคนนะครับ ซึ่งเขาอะครับอธิบายไว้แล้วครับว่าเราต้องสามารถใช้คุณสมบัติครับผมในเรื่องของ square root a เนี่ยโดยที่ a อะครับต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์อันนี้เน้นย้ำไว้เลยนะครับ ใครมีปากกาไฮไลท์ไฮไลท์ตรงนี้ไว้เลยนะครับ แล้วสิ่งสำคัญตรงนี้นะครับต้องดอกจันใหญ่ ๆ ไว้เลยนะครับ เพราะอะไรครับ ข้างใน square root ของเรานะครับ ในระดับชั้นของเราชั้นมต้นเนี่ยตัวเลขที่อยู่ข้างใน square root ของเราเนี่ยครับไม่มีทางเลยนะครับที่จะเป็นติดลบได้นะครับ ตัวเลขข้างใน square root ของเราจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เสมอนะครับอ่ะโอเคนะครับ และอะไรอีกครับ บอกอีกว่าถ้ามี square root A และ square root B คูณกันแบบนี้ เราสามารถที่จะนำตัวข้างในนะครับเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ และเช่นเดียวกันครับ ถ้า square root A หาร square root B เราก็สามารถที่จะนำ root A นะครับ เราสามารถนำตัวเลข A กับตัวเลข B นะครับเข้ามาอยู่ภายใต้ root เดียวกันได้ สุดท้ายครับ นักเรียนต้องสามารถที่จะบวกได้ ลบได้ คูณได้หรือว่าหารในเรื่องของรากที่สองได้ พร้อมกับประยุกต์ใช้นะครับในเรื่องของการทำโจทย์ปัญหานั่นเองเออนะครับชี้เป็นภาษาอังกฤษแต่ทำไมครับ เราสามารถเข้าใจเป็นภาษาไทยได้ ค่อยๆดู ค่อยๆทำค่อยๆอ่านไปนะครับ แล้วเราจะเก่งภาษาอังกฤษไปด้วยกันนะครับ โอเคเนาะไปเรื่องกันต่อไปเลยครับ หัวข้อแรกของวันนี้ครับทุกคนนะครับ หัวข้อแรกของวันนี้ก็คือเรื่องของคุณสมบัติของรากที่สองครับ จริงๆเขาบอกว่าเรื่องรากที่สองเนี่ยมันก็ถูก พูดถึงนะครับอยู่ในคณิตศาสตร์ไว้อยู่แล้วเนี่ยแหละครับนะแล้วก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ มันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยนะครับ อยู่ในอะไรครับ อยู่ภายใต้เรื่องของ square root sign นั่นเองนะครับอ่าโอเค ทีนี้พอเราเจอคำว่า square root sign ครับ อยากจะพาพวกเรามารู้จักนิดนึงครับเด็กๆครับ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าใครเรียนม สอง เนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยเรียนม สอง ถ้าใครเคยเรียนถ้าใครกำลังจะเรียนม สอง เนี่ยอาจจะยังไม่รู้จักนะครับเรื่องของ square root แต่ถ้าใครเรียนม สาม มาแล้วต้องรู้จักเรื่อง square root แน่นอน เพราะอะไรครับ square root ใช้สัญลักษณ์อย่างนี้ครับ นี่เลย เออ เห็นไหมครับ ง่ายไหมแค่นี้เลยครับ square root นะครับ อย่างเช่น square root a นะครับ เราก็เขียนตัวเลขลงไปในตัวใต้ square root ได้นะครับ แบบนี้เราเรียกมันว่า square root sign ครับ ทุกคนครับ พอเราย้อนกลับเข้าไปดูในเรื่องของคุณสมบัติครับ เราก็จะพบว่า ไม่ว่าจะเป็นรากนะครับผมรากนะครับ หรือว่าตัวตรงข้ามนะครับกับตัวเลขยกกำลังนะครับ จริงๆแล้วมันพูดง่าย ๆเลยครับว่ามันก็คือการดูเลขยกกำลังครับ เพราะว่าเรานะครับสามารถที่จะพลิกไปพลิกมาในเรื่องของเลขยกกำลังได้ใช่ไหมครับครูยกตัวอย่างง่ายๆอย่างนี้ครับในตัวในตัวชี้ของเราเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยครับยกกำลังสองเนี่ยครับถ้าเราเอาสองเนี่ยนะครับไปยกกำลังสองครับสิ่งที่เราจะได้ครับทุกคนทุกคนจะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ แน่นอนครับ ทุกคนจะได้เท่ากับ สี่ ใช่ไหมครับ และเช่นเดียวกันครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนเนี่ยใส่ square root สี่ครับอ่าใส่ square root สี่ สิ่งที่พวกเราจะได้นะครับ ก็คืออะไรครับ ก็คือ สอง ครับ และนี่คือข้อความตรงนี้ครับที่ครูพาพวกเราเนี่ยนะครับไปดูด้วยกันอ่าโอเคเห็นไหมนะครับ If you square two นะครับ you get four นะครับ and if you take the square root of four you get two เช่นเดียวกันนะครับผมเห็นไหมง่ายมากเลยครับ ตรงที่ถ้าเราเอา สอง ครับ ยกกำลัง สอง ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ มีค่าเท่ากับ สี่ เช่นเดียวกันครับ ถ้าเราใส่ square root ให้กับ สี่คำตอบที่เราได้มันก็ได้เท่ากับ สอง นั่นเอง เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เหมือนกับส่วนกลับไปกลับมานั่นแหละครับ ถ้าเรามี สองกำลัง สอง สิ่งที่เราได้เราได้ สี่ ถ้าเรามี square root สี่ สิ่งที่เราได้ได้เท่ากับ สอง เพราะฉะนั้นแล้วเขาก็เลยมีตัวอย่างเพิ่มเติมมาอ่านะครับ ในตัวอย่างที่เป็นไฮไลท์สีชมพูครับ พวกเราพวกเราอาจจะหยุดวิดีโอนี้แล้วลองช่วยกันคิดก่อนครับว่าตัวประโยคสีชมพูตัวประโยคที่ครูไฮไลท์สีชมพูเนี้ยมันเขียนเป็นประโยคทางคณิตศาสตร์ได้ยังไงอ่าโอเคนะครับ แต่ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วไปด้วยกันกับครูเลยครับนะครับ ถ้าใครเขียนเสร็จแล้วมาเลยนะครับ เขาบอกว่า if you square three ครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอา สาม นะครับอ่าไปยกกำลังสองนะครับ สิ่งที่คุณจะได้ได้เท่าไหร่ครับ ได้ เก้า นั่นเองครับ และถ้าเกิดว่าคุณใส่ square root ให้กับ เก้าล่ะครับ สิ่งที่คุณจะต้องได้ก็ต้องได้ สาม นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของรากที่สองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรารู้ว่าจำนวนนั้นนะครับเป็นจำนวนที่อยู่นะครับเป็นจำนวนที่สามารถยกกำลังสองได้นะครับ เราก็สามารถที่จะถอดหาค่ารากที่ สอง ของตัวนั้นได้เช่นเดียวกันนะครับอ่ะโอเค เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะลองไปทำใน exam หนึ่งจุดหนึ่ง กันครับทุกคนข้อที่ หนึ่ง ครับ เขาบอกว่าให้เราอธิบายเหตุผลในอยซิว่าทำไมมันถึงเป็นไปตามแต่ละข้อต่อไปนั้นครับ ข้อที่ หนึ่ง ครับ เก้า เนี่ยเป็นรากที่ สอง ของ แปดสิบเอ็ด จริงไหม จริงถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่า เก้า เนี่ยยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ แปดสิบเอ็ด ครับ อ่า โอเค เราก็จะพอเห็นภาพแล้วถูกไหมครับว่า เอ ถ้าอะไรจะเป็นรากที่สองของอะไร แสดงว่าตัวนั้นจะต้องยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับตัวนั้นนั่นเอง <laughs> งงไหม ถ้าเกิดว่าตัวหน้า อ่าถ้าสมมติว่าครูบอกว่า a เนี่ยนะครับ is a square root of b แสดงว่าทำไมครับ แสดงว่า a ของครูเนี่ยต้องสามารถยกกำลังสองและได้เท่ากับ b นั่นเอง เออ นะครับ เช่นเดียวกัน ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวครูเขียนไว้เนาะนะครับ จากที่เราเห็นทั้งสองอันเนี่ย เราจะพบว่าถ้าเรามี a เนาะ ถ้า a นะครับ is a square root นะครับ อ่า โอเค a is a square root นะครับ of b นะครับ เราจะได้ว่า a ยกกำลังสองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ แสดงว่า a ยกกำลังสองจะต้องเท่ากับ b นั่นเอง อ่า ดังนั้นพอเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ มาลองดูอีกข้อหนึ่งครับ ข้อที่สอง ลบเก้า is radical of แปดสิบเอ็ด หรือเปล่าครับ เป็นถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ เพราะว่าถ้าเรานำลบเก้านะครับ ไปทำไมครับ ยกกำลังสองครับ อ่า จะเท่ากับเท่าไหร่ครับ แปดสิบเอ็ด ถูกต้องครับ เก่งมากนะครับผม โอเค ต่อไปข้อที่สามครับ สามส่วนสี่ is a square root of nine อ่า over sixteen หรือเปล่าครับ ใช่ถูกไหมครับ สามส่วนสี่ เป็นอะไรครับ เป็นกำลังสองนะครับ เป็นเป็นรากที่สองของ เก้าส่วนสิบหก นะครับ เพราะว่า สามส่วนสี่ ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ เก้าส่วนสิบหก นั่นเองครับ ต่อไปข้อที่สี่เขาถามว่าลบสามส่วนสี่ เป็นรากที่สองของ เก้าส่วนสิบหก หรือเปล่าครับ เป็นถูกไหมครับ เพราะอะไรครับ ลบสามส่วนสี่ ก็ยกกำลังสองแล้วได้เท่ากับ เก้าส่วนสิบหก ครับทุกคนนะอ่าโอเค เห็นไหมว่าไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ถ้าเรารู้ว่าตัวอะไรเป็นรากที่สองของอะไร นั่นหมายความว่าตัวนั้นจะยกกำลังสองเท่ากับตัวนั้นนั่นเองนะครับผม ง่ายสุดนะครับ สองจุดห้า เป็น สแควร์รูท ของ หกจุดสองห้า ไหม เป็นเหมือนกันครับ เพราะอะไรครับ เพราะเรานำ สองจุดห้า เนี่ยยกกำลังสอง ผลลัพธ์ที่เราจะได้ก็คือเท่าไหร่ครับ หกจุดสองห้า นะครับ หกจุดสองห้า และสุดท้ายครับ ถ้าเรานำลบ สองจุดห้า ยกกำลังสองนะครับ ก็จะเท่ากับ หกจุดสองห้า เพราะฉะนั้นแล้วแสดงว่าลบ สองจุดห้า ก็เป็น สแควร์รูท ของ หก ก็เป็นรากที่สองของ หกจุดสองห้า ได้นั่นเองครับ อ่ะ วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้จากเรื่องนี้นะครับ จากเรื่องของคุณสมบัติของ สแควร์รูท นะครับ ไปเล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้เชื่อว่าพวกเราน่าจะได้ความรู้เล็กๆน้อยๆไปกับกับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ยังไงแล้วฝากติดตามนะครับในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เราจะมาพูดในเรื่องของสัญลักษณ์นะครับ ประเภทนะครับของคำตอบของ สแควร์รูท นะครับ ว่ามีคำตอบของมีคำตอบของ สแควร์รูท แบบไหนได้บ้างนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับครูน็อตด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตาม แล้วก็เชื่อว่าพวกเราจะได้ความรู้ดีๆจากครูจากครูน็อตไปไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ